โอเคค่ะวันที่31ได้อะไรมาบ้างดูหน่อย ได้ไม้มาเยอะเลยเอาไว้ทำฟืนได้นะคะก็โอเคเนาะ8อัน มีคนเศร้ามีคนอะไรนี่ hungry มีหิว ก็ยังไม่หิวมากนะมี very hungry คนเดียว ก็ เดี๋ยวมาทำฟืน มาเปิดกรุก่อนดูว่าของในกรุเรามีอะไรบ้าง ให้บรูโน่ช่วยทำอาหารให้หน่อยนะบรูโน่นะจ๊ะ โอเคบรูโน่มา บรูโน่ very hungry พอดีเลยเชิญรับประทาน ส่วนมาลินนี่ลองมาเช็คหน่อยว่า มีอะไรต้องทำเพิ่มอย่างเช่นเชื้อเพลิงเนี่ยต้องทำเพิ่มละ วันละ6เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงต้องการเชื้อเพลิงอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลยนะ ก็ ทำเชื้อเพลิงแล้วอันนี้ก็มีแล้ว ขาดอะไรเนาะก็ไม่ได้ขาดอะไร ที่อยากได้ก็คงจะเป็นอย่างที่บอกวิทยุนะคะอยากได้วิทยุมาก บูโน่ช่วยทำอาหารให้เพื่อนทานหน่อย ดีมากจ้ะ ต่อไป อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ให้มาโกะไปรออาหารเลยอะมาโกะไปรอเชิญรอเลยค่ะเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว แล้วก็มีอะไรไม้ตอนนี้ไม่พอหรอเป็นไปได้ไงอ๋อ component ไม่พอต่างหาก อยากได้ radio radio อยากได้ radio โอเค เพิ่มให้เต็มเต็มซะ คราวนี้ นี่อยากได้ crowbar นะคะแต่ component ไม่พอทำไม่ได้ แล้วก็ saw blade ตอนนี้ saw blade ก็มีเนาะไม่ต้องการนะคะที่อยากได้คือ component ตอนนี้ component ขาดมาก ถ้าจะอัปเกรดไอ้นี่อ่ะอ๋อก็ขาด component เหมือนกันอย่างอื่นพร้อม <laughs> อย่างอื่นครบหมดละ ก็ยังไม่ได้อยากจะทำอะไร คราวนี้มีใครป่วยไหมไม่มีเนาะ very hungry อ่ะทานทานค่ะทานแล้วก็นอน มีใครเหนื่อยบ้างให้ไปนอนก่อนเลยนี่ไงบรูโน่ทานเสร็จก็รีบไปนอนนะจ๊ะ แล้วก็ตัวมาโกะเองก็ด้วยต้องรีบไปนอนละนะจะได้แบบหายดีตอนนี้ 11 โมงโอเค รอสักนิดเผื่อมีคนมาขายของ <laughs> ขี้เกียจเก็บของนะไม่ใช่อะไร จะมีคนมาขายของให้เราไหม เที่ยงแล้ว คงไม่มีหรอกมั้ง น่าจะไม่มี <laughs> พยายามมอง ตอนนี้น้ำหมดยังอ่ะ อยากได้น้ำ มาโกะแซด มาโกะแกสูบบุหรี่ไปเลย แกจะได้อาการดีขึ้น รอถึงบ่ายนะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะขอเก็บของละ แล้วก็จะเตรียมวันต่อไปเลย โอเค จะเตรียมของวันต่อไปเลย ซึ่งก็คงจะต้องเอา แฮช เอาอะไรนะ โคบาไปนะคะ เอาไปงัดนู่นงัดนี่ แล้วก็ เอาไว้ฆ่าคน อยากได้มีดฆ่าคนว่ะ เดี๋ยวเอามีดไปดีกว่า เราต้องใช้โคบา ต้องใช้ไอ้นี่งัด ใช้โคบากับไอ้นี่ โอเคค่ะ ก็ขวานเก็บให้เพื่อนละกัน แล้วก็กระสุนก็เก็บให้เพื่อนด้วย เอาละ น้ำเหลือ5 น้ำนี่สามารถทำอาหารได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะน้ำปกติ จะใช้น้ำ4อัน ในการทำอาหาร1ครั้ง เชื้อเพลิงตัวนี้เยอะละ ก็ไม่ถึงกับต้องการเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 เผื่อไว้ให้เพื่อนแบบ เผื่อเจอกับอุปสรรคร้ายแรง แล้วก็เดี๋ยวคงจะเอา2อย่างนี้ไป อันนี้ของเพื่อนให้เพื่อนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ เชื้อเพลิงเยอะแล้ว น้ำนะคะที่อยากได้จริงๆตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มีน้ำแล้วนะ เออใช่เราต้องเอาไอ้นี่ไป เรียกว่าอะไรนะ ล็อกพิกนะคะ เอาล็อกพิกไป เอาพอล็อกพิกมันไม่มีเสียงนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องใช้เสียง โอเคค่ะ ก็ครบแล้วเนาะ เก็บแล้ว โอเค เรียบร้อย คิดว่าคงไม่มีใครมานะ ไม่มีแล้วใช่ปะ จะได้ end day เพราะวันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไรเลย โอเคค่ะ end day ไปเลย ทุกคนก็พักกันพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นจะให้ไปทำหน้าที่ <laughs> อย่างมาโกะนี่ตอนนี้ไม่น่าจะให้ไปทำหน้าที่เท่าไหร่ ยังแซดอยู่ด้วย ให้ sleep ไปก่อนละกันนั้น แล้วก็บรูโน่การ์ด ให้ซาท่าออกไปผจญกับโลกภายนอก <laughs> นะ ซาท่าแกออกไปเลย แต่ที่นี่อันตรายมากเขาว่างั้น พีแพรก็ เอาอันนี้ไป เอาโคบาไปเผื่อไว้ทุบหัวคนได้ หนึ่งช่องช้ำโอเคนะคะ ก็ แค่นี้ละมั้ง แค่นี้แหละ Scavenge กันเลยค่ะ มาดูกันว่าจะรอดไม่รอดนะ <laughs> จะรอดไม่รอดนะคะ มาดูกัน โอเคมา บ้านหลังนี้เราพบว่าไม่มีอะไร เป็นคนที่เดินเสียงดังมากเลยผู้หญิงคนนี้ แกใส่ส้นสูงเหรอวะ เดินเสียงดังมาก ประตูไม่เปิด ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอเคลงมาข้างล่าง ของเก็บหมดแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ อันนี้ ฉันต้องใช้อันนี้อีก lockpick นะคะ lockpick โอเค เปิดเข้าไป มีอะไรบ้าง น่าจะเป็นของกินเลยแหละ โอเคค่ะ นี่ได้น้ำมาด้วย นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการนะคะ น้ำ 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 อยากได้น้ำเยอะๆเลย ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มี อันนี้มาเปิดประตูไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเวลาขาออกนะคะ จะได้หนีทัน <laughs> โอเค เรียบร้อย ป่ะป่ะป่ะ ลงข้างล่างได้ไหมเนี่ย ได้ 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 โอเค เอาโชเวลมาเรียบร้อยนะคะ พร้อม พร้อม ขุด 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 เฮ้ย นี่ใครยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เห็นใช่ปะ น่าจะมีคนยืนอยู่ โอ้โห อันตรายว่ะ <laughs> ฉันลอบฆ่าด้านหลังมันได้ไหมนะ โอเค เรียบร้อย เราจะย่องไปละ เพราะเรารู้สึกว่ามีคนนะคะ ช้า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 ๆได้พลาเล่มงามนะจ๊ะ ไม่ต้องรีบร้อน เก็บซากอะไรไปก่อนนะด้านล่างเนี่ย เก็บไปเลย ไม่มีอะไร โห แย่จัง <laughs> โอเค เรามาขโมยของบ้านนี้กันเถอะ ได้ยินเสียงเปิดประตูแล้วใช่ปะ <laughs> มีคนอยู่ข้างในบ้าน โอ้โห Let's see where did I finish แกพูดถึงเรื่องอะไรนะ เอาอันนี้มาไขก่อน เปิดประตู เข้าไปในบ้าน โอเค เปิดไปเลยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องดูก่อนว่ามันเดินไปไหน มันเดินไปไหน มันเดินไปไหน มันไปฝั่งโน้น มันเดินไปฝั่งโน้น Those day อะไรสักอย่าง ฝั่งนี้มีประตูปะ ไม่เห็นว่ะ คืออยากรู้ว่าถ้ามันมีประตูมันไม่น่าจะเห็นเราถ้าเราเดินขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เอาของ เอาของ ฮ่าฮ่าโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์ ของเยอะมาก ขอน้ำไปก่อน น้ำนี่ต้องการมาก น็อต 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 4 ครบ มีอะไรอีกวะ คือต้องมาเอาอีกรอบแน่เลยเนี่ย ไอคนนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ฉันไม่กลัวมันเลยใช่ไหมเนี่ย มีอะไรบ้างข้างใน อือหือ ของดีมากค่ะ ของดีมากเลย ของดีมากเลย ต้องมาแน่นอนนะ <laughs> ต้องมาแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ก็ เราจะมาอีกรอบนะคะ เพื่อมาเอา lockpick ตรงนี้ด้วย อ่ะ ไม่มีคนลงมาข้างล่างใช่ปะ ฉันจะได้ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวค่อยมาเอาดีกว่าเนาะ โอเค ก็ฟืนเหรอ น็อต น็อต อยากได้น็อตอีกอัน แล้วก็ อยากได้ component แต่หา component ไม่ได้เลยนะเนี่ย เอาไว้สร้างนู่นสร้างนี่ นี่ไง เอา component ไปสัก นี่สักหน่อยนะ เอา component ไปบ้าง เศษปืนนี่ยังไม่ต้องการเท่าไหร่อะตอนนี้ ฉันต้องการของที่แบบสามารถใช้การได้ก็ component นี่แหละ <laughs> เก็บ component ไปเยอะๆ ตอนนี้ต้องการ component component ปืน อันนี้เอาไว้ในการสร้างปืน เอา component ดีกว่า <laughs> โอเคนะคะ ก็เต็มละ เต็มละ ของที่อยากได้ก็หมดละ งั้นเรากลับกันดีกว่า เรากลับกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ไหนๆก็เหลือเวลาละ ลองใช้เวลาตรงนี้ให้มัน ให้คุ้มที่สุด ดูนะคะว่ามันจะเดินลงมาไหม ลงว่ะลง แกจะลงมาข้างล่างหรือแกจะเลี้ยว แกจะเดินไปทางนู้น โอเค แกเดินไปทางนู้น แล้วก็คือต้องดูจังหวะไว้ก่อนนะคะ คราวหน้าเดี๋ยวเวลามาขโมยของจะได้แบบสะดวกนะ ตอนนี้ก็คงเป็นช่วงเวลาที่สามารถเดินขึ้นไป เข้าไปเอาของอะไรอย่างนี้ได้นะ น่าจะไม่มีปัญหา แล้วก็ มี3คน เท่าที่ดูก็น่าจะมี3คนนะในบ้าน เดินไปเดินมาขึ้นข้างบน ส่วนคนนี้ก็เป็นไง ส่วนคนนี้เดินลงข้างล่างเดินสวนกันเหรอ เออ เดินสวนกัน มี2คน โอเค อ๋อ คนนึงจะเข้าประตูนี้นะคะ เอ๊ะ มี3คนเหรอวะ นี่ มี3คน ข้างในบ้านมี3คน ข้างในบ้านมี3คน โอเค กลับกันเถอะ ดูลู่ทางเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องมา เฮ้ย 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 แกอย่าบ้า โอเค ไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยค่ะ Run to exit อ่าฮะ พร้อม โอเคค่ะ ดูลาดราวไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขโมยของบ้านเขาอีก <laughs> เป็นไปได้ก็ไม่อยากจะแบบเสียเลือดเสียเนื้ออะไรอย่างงี้ ขโมยอย่างเดียว แต่ถ้า จำเป็นก็ต้องฆ่า อะไรอย่างงี้ เชลเวลไม่น่าจะต้องใช้แล้ว ต่อไปน่าจะใช้ lockpick เยอะ ในบ้านนี้ดูเหมือนจะแบบมีอะไรที่แบบต้องใช้งัดอะไรอย่างงี้เยอะ โอเคค่ะ ดูซิว่าคืนนี้เราได้อะไรมาบ้าง ได้เยอะเลยแหละนะ เอาตรงๆนะ ฉันได้เยอะเลย แล้วก็ถูกขโมยด้วย มีขโมยขึ้นบ้านนะคะ เราใช้กระสุนไป4นัด โอเค มีใครบาดเจ็บไหม ไม่มีนะ ดีมากนะคะ เกลียดมากเลยเวลาบาดเจ็บ <laughs> พูดตรงๆนะ เพราะว่ามันต้องไปหายามาให้พวกมันไง มารินี่ very hungry ละ ไปกินอาหารกระป๋องหน่อยก็ดี ส่วนบรูโน่ทายบรูโน่นอนไปก่อนนะจ๊ะ มาโกะก็นอนไปก่อนก็ดีนะ มาโกะแกนอนไปก่อนเลยไป เพราะว่าเดี๋ยวอีกรอบนึงจะให้มาโกะเป็นคนมาเอาของ แล้วก็ มีใครบ้างนะ หมดแล้วหมดแล้ว ได้ component มาเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราอาจจะต่อเติมอะไรได้บ้าง ก็จะมาดูกันหน่อยนะว่าเราต่อเติมอะไรได้บ้างนะคะ โอเคมา แกลบแกลบไป นี่ เช็ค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  โอ้โห เดี๋ยวมาเติมเชื้อเพลิงก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเหลือ8องศาแล้วนะ เดี๋ยวมันไม่สบายซะ โอเคค่ะ เรียบร้อย มาดูนะคะว่าเราต้องการอะไรบ้าง อยากได้กีตาร์กีตาร์กีตาร์หาเศษกีตาร์มาทำไม่ได้แต่อย่างอื่นครบ <laughs> อยากได้กีตาร์ อันนี้ต้องการ component 20 กับ อ๋อ โอเค ต้องการแค่ component นะคะที่หาไม่ได้ แต่เรามีแอลกอฮอล์เยอะแล้วจะทำทำไมวะ <laughs> ฉันไม่เข้าใจตัวเอง เอาวิทยุไปก่อนดีกว่านะ วิทยุก็สำคัญ วางนี้ได้ปะ ไม่ได้ วางนี้ได้ปะ ไม่ได้ ฉันวางตรงไหนได้บ้างเนี่ยฮะ วางตรงนี้เลยนะ ฟังข่าวให้ทุกวันนะ โอเค น้ำเท่าไหร่นะ ขอดูน้ำหน่อยนะคะ น้ำ13 สามารถอยู่รอดได้อีก3 มื้อ 3 มื้อ 3 มื้อนะ ทำอาหารไปเลยก็ได้มา เตรียมไว้ เอ้ย ทำไมมัน6เลยวะ แจ่ม <laughs> อ๋อ 6 ถ้วยไง 3 ก็น้ำ3 ครั้ง ทำไป6เลย ทำให้หมดหมด โอ้ ตอนนี้เราต้องการ vegetable แล้ว vegetable กำลังจะหมดนะคะ vegetable จะหมดแล้ว ต้องไปหา vegetable มา แล้วช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย พวกอะไรนะ vegetable เนี่ยหายากนะคะ ผลไม้หายาก สังงั้นเลยเนาะ มีคนมาเคาะประตูบ้าน บูโน่ บูโน่ บูโน่ไม่สบายให้บูโน่นอนไปเถอะ โอเค แล้วก็ซาวท่าก็มาเปิดประตูให้หน่อย มีคนมาขายของ อยากได้กระสุนนะจ๊ะ เป็นไปได้ก็อยากได้ vegetable เก็บไว้ แล้วก็น้ำ นี่คือสิ่งที่อยากได้แต่ไม่รู้เขาจะขายให้ไหมนะ <laughs> อันนี้ต้องดูหน่อยนะคะ โอเคค่ะ มาเช็คกันหน่อยนะ ก็น้ำเลย น้ำเลย อยากได้น้ำเลยนะ น้ำ แล้วก็กระสุน อยากได้กระสุนด้วย โอเค นี่คือสิ่งที่อยากได้ที่สำคัญสำคัญ นอกนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไร ไม้เราเหลือ31อัน เชื้อเพลิงเรายังมีอีกเยอะปะ เชื้อเพลิงเราอยู่ได้อีก2วัน เชื้อเพลิงอยู่ได้อีก2วัน แล้วก็ component เราจะหมดละ เอา component เพิ่ม <coughs> component เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปเอานี่หว่า งั้น เอาแค่นี้พอ แล้วก็ น็อต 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 ที่สำคัญ เอาน็อตมา4ตัว 7ตัวก็ได้อะ น็อต 7ไปเลย แล้วก็ไม้สัก2นะคะ 19 เอาอันนี้มา4จริงๆเราน่าจะเอาเชื้อเพลิง <laughs> แทนที่จะเอาไม้เนี่ยเราน่าจะเอาเชื้อเพลิงแทนนะ เพราะต้องการเชื้อเพลิง เชื้อเพลิง ต้องการเชื้อเพลิงอย่างนี้เลยแหละ ช่วงนี้เชื้อเพลิงน่าจะแพงมากอะ พูดกันตามตรง เชื้อเพลิงน่าจะแพงมาก มาแลกกับอะไรดี มาแลกกับยา ส่วนใหญ่ก็อยากให้แลก <coughs> กับยา ยายังไม่พอเลย <laughs> เชื้อเพลิงแพงมาก แล้วก็เอาไอ้พวกนี้ไปแล้วกันนี่ไอ้พวกที่ใช้ทำกระสุนนี่ เอาไว้หมดเลย ยา นี่น่าจะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรเทรดได้ เอามา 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 ตอนนี้เอามา เอามา นี่ข้างบนนี่ ข้างบนนี่ โอ้โห ไฟ we can have you ไฟเหรอ นี่ได้ปะ ไม่ it won't do มันยังไม่ได้นะคะ อะไรดี อะไรดี โอเค ดูเหมือนว่าต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้ยา2โอเคค่ะ เพื่อแลกกับ component แล้วก็เชื้อเพลิงแล้วมันก็ถือว่าคุ้มกันนะ เอาไปเถอะ เอาดิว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  ช่วงนี้ต้องการพวกของอย่างนี้เยอะ ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้มีน้ำเท่าไหร่คะ ตอนนี้มีน้ำ11 เย่ อย่างน้อยก็แบบ รอดตายไปอีกสักพักนะ แล้วก็ vegetable จะหมดแล้วจริงๆอะต้องการ vegetable มาก ต้องการน้ำและ vegetable รอไปก่อน ไม่เป็นไร เรายังมีอาหารกระป๋องอีกเยอะ มีใครทายมั่งมานอน มานอน มานอน บูโน่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ลองมาเปิดฟังวิทยุกันเล็กน้อยนะ ก่อนที่เราจะปิดวันนี้แล้วก็ เขาบอกว่า beware of bands of looters roaming the city นะคะ It best to lock your doors and stay inside ก็คือว่าให้ระวังช่วงนี้นะคะ จะมีพวกหัวขโมยเนี่ยจะขึ้นบ้านบ่อย เพราะฉะนั้นให้ระวัง อ่ะ เรามาจูนกันหน่อย จูน จูน จูนดูว่าคลื่นไหนที่มันแบบมีอะไรน่าฟัง เขาบอกว่า as if war wasn't enough crime is on the rise in the city of Pogren ดูเหมือนว่าสงครามเนี่ยมันยัง คงไม่เพียงพอสินะ เพราะว่าเรื่องอาชญากรรมฆาตกรรมเนี่ยก็เกิดขึ้นภายในโพโกเลนทุกวัน There are reports of armed assaults and robberies ก็คือว่ามีข่าวเกี่ยวกับ การยิงถล่มยิงกัน แล้วก็ มีพวก robbery นะคะ คืออะไรนะ พวกแบบโจรขึ้นบ้านอะไรเงี้ย ก็มีการต่อสู้แล้วก็พวกโจรปรากฏทั่วไป แหมฟังดูแล้วก็ <laughs> เซ็งเนาะว่าไหม คราวนี้ก็เดี๋ยวคืนนี้ต้องเตรียมอาวุธไปหน่อยนะ เผื่ออาจจะต้องฆ่าคน เป็นไปได้ก็คงจะเอา ปืน ไม่อยากเสียกระสุนเลยวะเอามีดไปเหอะ มีด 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 เอามีดไป แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยใช้โคบาทุบหัว ถ้าหากต้องทุบหัวใครก็จะใช้โคบาทุบหัวคน นะ ตามนี้นะจ๊ะ เอาบุหรี่ให้มัน1ม้วน แล้วก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ขอเอาอาวุธไป2ชิ้นเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน หน้าที่ก็คือจะให้มาโกะนะคะ เป็นคนไป ใครทายอยู่บ้างเนี่ยมานอนก่อน รีบมานอนซะ โอเคนะคะ คิดว่าพร้อมแล้วก็จะ end day ไปเลยนะ โอเค พร้อมแล้วแหละไป end day มาดูกันต่อนะคะ ก็เราก็จะไปที่ semi detached อีกครั้งเนาะ อย่างน้อยก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะให้มาโกะไปเนาะ มาโกะไปนะ แล้วก็ไม่มีคนทายเลย เพราะฉะนั้นพวกนี้กาดได้ ใครจะนอน นอนไป ใครจะนอน นอนไป โอเค ให้มีคนเฝ้ายามหนึ่งคนก็พอ เราเอามีดไป <laughs> เผื่อต้องฆ่าคน เคสคาเวนช์เลยนะ เอาละมา รีบๆขึ้นไปนะคะ หิมะเยอะ หิมะเยอะ เราไม่ชอบหิมะ ตรงนี้หนู ลงมาข้างล่าง มีคนอยู่ไหมเนี่ย อ่ะ ย่องไปหน่อย ย่องไป ย่องไป มีคนอยู่นะ <laughs> ไม่เป็นไร ด้านล่างเราเอาหมดแล้ว เราไม่กลัว เราจะเอาตรงนี้ นั่น มีคนเดินลงมาด้วย มีคนเดินลงมา คนขึ้นไป มี3คนเลย ข้างในบ้านนี่3คนเลย เดินไปเดินมา ดูเหมือนว่าเราจะทำอะไรไม่ได้นะ มาขโมยของก่อน มาขโมยของ ของเยอะมากนะบ้านเมืองนี้ ไม่พอนะคะ ไม่มีที่เก็บแล้ว ไม่มีที่เก็บแล้ว ล็อกพิก อะไรไม่สำคัญเอาออกมาก่อนสิ น้ำตาลอย่างเงี้ยคงไม่ได้ใช้อ่ะ จะเอา คอมโพเนนต์ ไป แล้วก็ น็อต นะคะ น็อต สำคัญ เลือกยากนะ พูดตรงเลย เอา คอมโพเนนต์ ไปนะคะ คอมโพเนนต์ อ๋อ เดี๋ยวนะ เหลือ consumable โอเค เอาตามนี้ แล้วก็มีอะไรอีกสักอันนึง อย่างเช่น นี่ เอาละ เรียบร้อย คราวนี้เรามาดูในบ้านว่าเราจะเข้าไปข้างในยังไง เพราะมีคนเดินขึ้นเดินลงนะ มันจะมีที่ซ่อนไหมเนี่ย ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีที่ซ่อน ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ โอเค เห็นละ ที่ซ่อน เจอที่ซ่อนละ อ๋อ มันต้องไขกุญแจ โอเค ปิดประตูก่อน <laughs> ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน มันมีคนมานะคะ มีคนโดนตึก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 นี่แกจะลงมาไหมโอ้มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย 2คน ขึ้นไปข้างบนคนหนึ่ง ลงข้างล่างคนหนึ่ง ระหว่างนี้เราน่าจะเดินไปได้นะ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป ซ่อนตัว ซ่อนตัว ซ่อนตัวค่ะ ซ่อนตัว <laughs> ไม่มีใครสงสัยแล้วนะ เดี๋ยวฉันใช้ไนฟ์ฟันแกเลยถ้าแกสงสัยฉันเนี่ย โอเคนะคะ มันปิดประตูแล้วใช่ไหม ขโมยของค่ะ <laughs> โอเค มียาไม่เอา เอาซ่อนตัว ซ่อนตัว <laughs> มันไม่เห็นแล้วเว้ย มันไม่เห็นแล้วเว้ย Just one pills I'm going back อยากได้ยา อยากได้ของ อยากได้อะไรข้างบน จะฆ่าคนดีไหมเนี่ย ฆ่าได้นะตอนนี้เนี่ย อย่าเลย กลัวมันแซด <laughs> อีกอย่างของเราก็เยอะด้วยในบ้านเราไม่ได้ต้องการถึงกับต้องฆ่าคนเพื่อที่จะ เฮ้ย มีคนมาปิดประตูตรงนั้นแน่เลย เพราะเราเปิดประตูทิ้งไว้ เอาละ โอเค มันปิดประตูละ เดี๋ยวคราวนี้ต้องดูนะคะว่าจะขึ้นไปยังไง กำลังคิดว่าระหว่างจะขึ้นไปข้างบน โอ้โห 3คน <laughs> เยอะมากอ่ะ เอาเร็วๆ รีบรีบรีบเอายาไปเลย มันไม่มีอะไรสำคัญตรงเนี้ย คือถ้าแกอยู่นานนี้ฉันฆ่านะ เดี๋ยวฉันฆ่า <laughs> คนบริสุทธิ์เศร้าอีก บล็อกเคนอีก โอ้ย ปอบกัน มันไม่ไปเว้ย อ่ะ รีบรีบไป รีบรีบไป ประเด็นคืออยากให้แกไปเร็วๆ โอเค มันขึ้นไปละ ปิดประตู เจ้าของ โอเค ก็ไม่มีอะไรสำคัญว่ะ ลงมาข้างล่างดีกว่า เปิดงัดตรงนี้ได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง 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 อ๋อ โอเคค่ะ <laughs> ตีสามละ ของครบแล้วใช่ปะ เออ ของครบละ คงไม่เป็นไรนะ ไป เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันเหลืออะไรอีกบ้างนะคะ ตอนนี้เราสิ่งที่เราได้ก็โอเคอะ มีอะไรบ้างก็ค่อนข้างสำคัญของกินยาบเดช โอเค ไป น้ำก็เอาไปแล้ว ฉันเหลืออะไรพวกมันบ้างวะ ฉันนึกไม่ออก <laughs> โอเคค่ะ กลับแบบไม่ต้องฆ่าคน